สวัสดีครับพบเจอกับช่องคิงไลฟ์2018อีกแล้วนะคะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับคิงได้นะคะ
เก่งมากลูก คิงจะพาไปไหนครับ
ไปชมตลาด
ตลาดอะไรครับ
มีเครื่องบินด้วย เครื่องบินระหว่าง
วันนี้น้องคิงจะ พาทุกคนไปชมตลาดนัดคุ้มเกล้านะคะ ใช่ไหม จากที่ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจากคลิปสั้นนั้นที่น้องคิงมาขายของใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้จะพาไปชมร้านขายของนะคะ ว่าในตลาดนัดคุ้มเกล้านะคะ มีร้านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องคิงเดินชมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่กับน้องคิงนะคะ จะพาเดินชมตลาดนัดอะไรนะลูก
คุ้มเอ้ยคุ้มเก้าใช่ไหม
ใช่ เรามาเที่ยวกันหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ มาช่วยพ่อขายของใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวันนี้นะคะ
แล้วเรา
วันนี้เราจะพามาเดินชมเนาะ
เต็นท์
ตลาดนัดคุ้มเกล้านะคะ มีอะไรบ้าง น้องคิงบอกแม่สิ
มีเต็นท์คอมด้วยครับ
มีอะไรนะ
คอม
อ๋อ มีคอมด้วย มีคอมด้วย
มีของตางๆ
มีคอมพิวเตอร์มือส่องค่ะ แล้วก็มีของเสื้อผ้าแฟชั่นใช่ไหมลูก
ใช่
ค่ะ จริงๆแล้วตลาดนัดคุ้มเกล้านะคะ ท่านผู้ชม มีของสินค้าแฟชั่น สินค้ามือสอง มีของเล่น มีอาหารด้วยนะคะ ด้านบน เยี่ยมเยี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่
น้องคิงเดินอยู่ข้างๆแม่นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้คนเยอะใช่ไหมครับลูก แม่ก็เลยต้องจับมือน้องคิงไว้นะคะ
ใช่
เลยไม่ได้ให้น้องคิงเดินข้างหน้าเนาะ ไม่เหมือนตลาดนัดปากซอยใช่ไหม ตลาดนัดปากซอยก็คือน้องคิงเดินได้เนาะ เพราะคนรู้จักน้องคิงเยอะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไป ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
นะคะ ก็มีสินค้าแฟชั่น มีของกินเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังค่อยไปรีวิวโซนของกินให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ วันนี้มี เรามาโซนอะไรนะ เรามาโซนสินค้าแฟชั่นแล้วก็สินค้ามือสองนะคะ เดี๋ยวแม่นะคะจะพาเดินไปจนสุดเลย อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีสินค้ามือสองที่เป็นประเภทเสื้อผ้าเนาะ ค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ เป็นเหมือนอะไรอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะคะ ใครที่อยากหาเครื่องมือช่างราคาย่อมเยานะคะ ก็สามารถเดินมาได้อะ เดี๋ยวแม่ให้ดูข้างหน้านะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตลาดเริ่มตั้งประมาณกี่โมงนะลูกรู้ไหม รู้ไหมครับ
เด็กยังไม่รู้ดิ
หนูก็ยังไม่รู้ใช่ไหม คิงดูชุดไทย สวยไหม <laughs> ชุดไทยเหมือนที่น้องต้องใส่ในวันลอยกระทงเลยใช่ไหมแต่อันนี้เป็นของผู้หญิงใช่ไหมครับลูก ปกตินะคะน้องคิงมาช่วยพ่อขายของวันไหนลูก ทุกวันอะไร
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะคะนี่ร้านของเล่น แต่ว่าวันนี้แม่ไม่ได้พกเงินมาเพราะว่าแม่ถ่ายทำคลิปอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นนะคะของโปรดน้องคิงแต่ว่า หลังๆน้องคิงเหมือนโตขึ้นค่ะ ไม่ค่อยซื้อแล้วนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ให้ดูหน้าน้องคิงหน่อยดูหน้าน้องคิงหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> น้องคิงมากับแม่นะคะ ร้านน้องคิงขายอะไรน้องคิงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย นะคะเดี๋ยวพาไป
อะไรนะ
ร้านน้องคิงขายอะไร
ขายเป็นเครื่องรถยนต์ของเล่นอะไรแบบ
อ๋อเป็นอุปกรณ์ประดับยนต์แล้วก็ของเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมลูก่
ใช
ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนสินค้าแฟชั่นมือสองนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆกับคลองถมนะคะตลาดนัดคลองถม
รองเท้า
มีรองเท้าด้วยรองเท้านี่ มาอุดหนุนก็ได้นะคะรองเท้ามือสองสวยๆราคาย่อมเยาค่ะ อันนี้ก็เจอของเล่นอีกแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปกันดีกว่า น้องคิงลองเล็งๆไว้นะ ว่ามีของเล่นอะไรถูกใจเดี๋ยวค่อยกลับมานะลูกนะอันนี้ถ่ายทำคลิปก่อน จุ๊บจุ๊บ เย
มีใครคอมเมนต์มา
่ ครับ
ยังไม่มีใคร
นี่อันนี้ก็มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะมีเสื้อผ้าเด็กด้วย ร้านนี้น้องคิงมาอุดหนุนบ่อยเลยเป็นร้านอะไรครับ
หนังสือ
ร้านหนังสือกับอุปกรณ์ เครื่องเขียนใช่ไหมลูก
ใช่
อยากดูไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูไหม เนาะ เราเดินทัวร์ก่อน
รองเท้าแล้ว
แต่แม่จำไม่ได้นะว่าตลาดนัดที่นี่เขามีวันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวบอกไว้ใต้คลิปเนาะ ว่าตลาดนัดมีวันอะไรบ้างดีไหมครับลูก
ใช่
ดูหน้ายิ้มก่อนดูหน้ายิ้มซิวันนี้หน้ายิ้มใส่เสื้ออะไรมาครับ ใส่เสื้อสปิกกี้ดี้
ทีวีแมน ลาสปีเกอร์ไทสปีเกอร์แมน
นี่ค่ะอันนี้เป็นรองเท้ามือสองของเด็กนะคะใครที่อยากมาอุดหนุนก็มาได้เลยแล้วก็มีร้านเคสนะคะโทรศัพท์ร้านติดอะไรนะหน้าจอโทรศัพท์นะคะอันนี้แม่พาเดิน
ทีวีแมน ลูกจ้ามือจอง
เดินจนสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะวนกลับไปให้ดู บรรยากาศ นี่ นะคะ ปกติแล้วก็จะเริ่มเดินกันตั้งแต่สักบ่ายบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่ลูกค้าก็เดินแล้วนะคะ แต่วันนี้อากาศเหมือนครึ้มๆเนาะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ขายแล้ว แต่ว่าสุดท้ายได้ขายอันนี้คือถุงเท้านะคะ น้องคิงจะไปซอยไหนซอยนี้หรือซอยนู้น
ซอยนู้น
ซอยนู้นน้องคิงเลือกซอยนู้นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ จริง ๆ ตลาดนัดอะค่ะ ก็มีหลายซอยใช่ไหมลูก มีหลายซอย ซึ่งแต่ละซอยนะคะเด็ก
เอาซอยนี้แหละ
ซอยนี้ซอยนี้น้องคิงอยากมาซอยนี้นะคะ เดี๋ยวแม่พามาซอยนี้ ซอยนี้ก็มีอะไรบ้าง มีเครื่องมือช่างใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็มีของมือที่ไม่รู้จัก
อะไรนะครับ
ไม่รู้จักของมือ
อะ
ตรงนี้ไม่รู้จัก
ตรงนี้ไม่รู้จักเลยว่ามีของอะไรใช่ไหมคะก็
แต่ว่าให้แม่พูดได้
แต่ว่าแม่พูดได้น้องคิงไม่รู้จักก็ค
ไฟมีไฟด้วยอันนี้ค่ะ
ือเป็นสินค้ามือสองค่ะที
ลำโพง่
เป็นแบบพวกอุปกรณ์
5G
รถยนต์ก็มีของใช้ภายในบ้านก็มีเสื้อผ้าก็มีนะคะ นี่เสื้อผ้าก็มี
มีช้อนก็มี
พวกก๊อกน้ำก็มีนะคะ
พวกเสื้อ
เสื้ออันนี้ คือเสื้อใส่ลำลองนะคะ เสื้อใส่ลำลอง ก็มี ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวแม่พาเดินไปนะคะ ปุ๊บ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  แม่ฉายไปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ข้างหน้าก็เป็นอะไรเอ่ยลูก
ของเล่น
เป็นของเล่น
หรือว่าสน
เป็นของเล่น
แต่ว่าไม่สน
ทำไมของเล่นมันเยอะจังล่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่ก็พามาดู ปุ๊บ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 นะคะ ให้เห็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นของเล่นค่ะ คนเยอะไหมคะทุกคน
เยอะ
เยอะมากนะคะ บางวันเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะแบบแยกๆ <laughs> เดินหลายๆซอย นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านแบบของจิปาถะค่ะ เป็นสินค้า ประเภทนี้เนาะ ค่ะ
กางเกง
กางเกงลำลองเสื้อลำลองนะคะ
เสื้อ
ก็มีขายด้วย นี่มีแว่นตานะคะ มีแว่นตา
กอง
มีกล้อง
ของ
น้องคิงเคยเห็นกล้องไหม
เอ้ย
เดี๋ยวนี้เราใช้มือถือถ่ายกันนะคะ ส่วนใหญ่ นี่อันนี้ก็คือเป็นรองเทามือสอง
เรื่องบินอีก้แล้ว
รองเท้ามือสองของเด็กน้อยนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้ ค่ะ ภาชนะนะคะในครัว นะคะ เครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ อันนี้ก็ร้านใหญ่เลยนะคะ มีของค่อนข้างเยอะเลย ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ที่นี่ก็จะเน้นไปที่
เสื้ออีกแล้ว
อะไรลูกไปที่ของมือสองใช่ไหมครับ
รองเท้า
ของมือสองของมือสองด้วย มือหนึ่งด้วย แต่ว่ามือสองก็จะเป็นสินค้าแฟชั่นรองเท้าเนาะแล้วก็อุปกรณ์พวกอะไหล่ ต่างๆนะคะ นี่มีหมอนด้วยนะคะ มีหมอนด้วยหมอน เพื่อสุขภาพ ทำไมอะทำเสียงประกอบเหรอเสียงประกอบนอนอุ้ยน้องคิงน้องน่ารักไหม
หมวก
น้องน่ารักไหม
มีหมวกด้วย
มีหมวกมีหมวกมีหมวกแม่ใช้เดี๋ยว มีร้านขายนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ใครที่แบบ กำลังหาอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเครื่องมือช่างอะไรรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาดูได้นะคะ
อย่าให้ท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมกลัว
อันนี้ก็เป็น
แน่นอน
เครื่องประเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาพประดับตกแต่งบ้านนะคะ หรือสำหรับนักสะสมนะคะ ใครที่สะสมก็มาดูได้นะคะ แวะมาดูได้ โอ้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะตลาดมันจะยาวๆมากนะคะ ถ้า
ยาวโคตรยาว
โอ้นี่ถ้าเกิดเดินหมดครบทุกซอย อันนี้แม่ฉายให้ดูซอยที่เรายังไม่ได้เดินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวซอยอื่น ๆ ให้ดูนะคะ เพราะซอยอื่นๆจะมีแบบ
มีของเล่นแยะ
พระ ของเล่นก็มีพระเครื่องก็มีเนาะลุงเนาะ คนเยอะเลย คนเยอะเลย นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็น สินค้ามือสองนะคะ มีค่อนข้าง หลากหลายนะคะจิปาถะเลย มีแบบเหมือนของใช้ด้วยของเล่นด้วย
กระเป๋า ก
มีอะไรมั่งลูก
ระเป๋า
นี่ไง มีกล่องดินสอไหม
ของสองเอาไปแล้ว
มีกล่องดินสอ มีปลาวาฬด้วยลูกมีปลาวาฬ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องใช้นะคะ เครื่องประดับก็มีนะ เครื่องประดับก็มี โอเค แล้วก็จะมีคิง ตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาที่เขากำลังฮิตกันนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมนะ
ไหนไม่ หาบูบูอะไรก็ไม่
แล้วก็เคสนะคะ
เอา โยโย่เต็มกัน ได้เกือบทัน นี่มีแต่เสื้อแล้วมีแต่เสื้อแล้วเริ่มเยอะ
มีเสื้อมี มีโบนะคะ
เสื้อ
โบ gift shop มี
โบ
gift shop
โช ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา
ฝั่งขวาน้องคิงบอกว่าให้ส่องมาที่ฝั่งขวานี่ฝั่งซ้ายนะคะ
นี่
อย่างที่คุณแม่บอกนะคะ ก็จะมีแบบสำหรับนักสะสมนะคะ มีพระเครื่องด้วย นี่ อะไหล่รถยนต์นะคะ ก็จะมีทั่วๆนะคะ วางกันจริงๆ มันก็ไม่ได้ถือว่าแบ่งโซนกันมากนักเนาะลูกเนาะมันก็จะมีปะปนไปใช่ไหมครับลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่ให้เห็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ทั่วๆซอยอื่นๆ ก็จะมีบรรยากาศคล้ายๆกัน แต่ว่าของอาจจะมีแบบ ซ้ำกันบ้างนะคะ ก็คือเช่นอุปกรณ์ พวกอะไหล่อย่างเงี้ยก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะ แต่ว่าอะไหล่แต่ละตัวเนื่องจากมันเป็นสินค้ามือสองมันก็มีความแตกต่างกันออกไป ก็ต้องมาเลือกซื้อเลือกหากันนะคะ อ่ะเดี๋ยว แม่จะพาไป นี่ ไปอีกซอยนี้ ก็คือเป็นซอยของพ่อเองใช่ไหม ที่เราเดินมาเมื่อครู่นะเดี๋ยวเราเดินวนไปแล้วก็จะไปเจอร้านเรา แต่ว่าเดี๋ยวแม่ฉายให้ดูตรงนี้ก่อน ดีไหมน้องคิงนี่ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งที่แม่ไม่ได้เดินไปเป็นฝั่งร้าน อันนี้เป็นร้านขายของกินซึ่งมีเยอะแยะมากๆนะคะ แล้วก็เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นตลาดสดนะคะ มีของสดมีผลไม้สดนะคะ อันนี้ก็เป็น ร้านน้ำค่ะ อันนี้โคกวุ้นนะคะ ร้านประจำแม่ <laughs> แม่ชอบมากินโคกวุ้นนะคะ อร่อยดี ค่ะ อันนี้อีกนิดเดียวนะคะ เราก็กำลังจะถึง
รองเท้าหลุด
รองเท้ารูด อีกนิดนึงเราจะถึงร้านไหนนะ
ของเล่นอีกแล้ว
ฮะ
ของเล่นอีกแล้ว
ของเล่นอีกแล้ว อันนี้พวงกุญแจครับ อันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องนะคะ
ในสอง
อันนี้เป็น กางเกงยีนแฟชั่นมือสองนะคะแล้วก็
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทองเหลืองนะคะ
เสื้อ
ไปใช้งานได้ไปสะสมได้ไปเก็บไว้ได้นะคะ
กางเก งเสื้อกางเกงเสื้อ
อะไรนะครับลูก
เสื้อกางเกงเสื้อ
ฮะ
เสื้อกางเกง
เสื้อกางเกง อ๋อ แม่ไม่ค่อยได้ยินเสื้อกางเกงใช่ไหมลูก
ใช่ ที่เรา รอคอยได้มาถึงแล้ว
ที่เรารอคอยคือถึงร้านเราใช่ไหม โอเค อันนี้นะคะ ถึงร้านแล้วถึงร้านน้องคิงแล้วค่ะท่านผู้ชม ร้านน้องคิงนะคะ ที่น้องคิงแบบไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆ เวลามาช่วยพ่อขายของนะคะ มีอะไรบ้างลูก
ของไม่มาขายด้วย
มีของใหม่ด้วยมันคืออะไรลูก
ขอคอย
อันนี้ไว้ไปเปิดสวยๆใช่ไหมเปิดให้ท่านผู้ชมดูดิ เย่มีไฟด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าค่ะ
ปีอะไร ปียังไง มีวัดเสื้อคอนี้ ชายเห็นดูชม
นี่ค่ะ นี่เป็นร้านพ่อน้องคิงนะคะ มีลำโพง DIY ด้วยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก
น้าปลายโหลรองเท้า
อันนี้รองเท้าน้องคิงนะคะ ซื้อมาใหม่ๆ แต่ว่า ใหญ่ไปหนึ่งเบอร์นะคะ ใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาวางขายนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ประดับยนต์นะคะ เหมือนที่เคยไลฟ์เวลาขายของนะคะ สำหรับใครที่หาอุปกรณ์ประดับยนต์แล้วก็อยู่แถวโซนนี้นะคะ ก็สามารถมาอุดหนุน น้องคิง ได้นะคะ โอเค วันนี้นะคะแม่กับน้องคิงนะคะ เดินกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ พาทุกคนไปชมตลาดนัดคุ้มเกล้านะคะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปทำไมนะ ไปหาของกินก่อนใช่ไหมลูก
วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับคิง ได้นะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมหวานแล้วเหรอลูก <laughs> โอเค
นี่หวาน